หลังจากที่ทุเรียนของเรานั้นเพิ่งออกหนาวมา สิ่งที่เราสังเกตก็คือ มันจะมียอดสั้นๆแทงออกมาลักษณะนี้นะครับ ยอดสั้นเหล่านี้ ก็ส่งสัญญาณว่า มันพร้อมสำหรับการเจริญเติบโตแล้ว พร้อมที่จะไปข้างหน้ากับเราแล้ว นะครับ หลังจากที่มันพักตัวเป็นระยะเวลา 3-4 เดือน เนื่องจากว่าอากาศหนาว และก็ ช่วงแสงกลางวันนั้นมันสั้นนะครับ พืชก็เกิดการพักตัวในสภาวะที่ไม่เหมาะสม หลังจากที่อากาศเริ่มคลายหนาวแล้ว แสงกลางวันเริ่มยาวขึ้น ทุเรียนก็เริ่มที่จะแตกใบอ่อนลักษณะนี้ แต่การแตกของมันนั้นจะเป็นลักษณะสั้นๆ ผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าสัญลักษณ์เหล่านี้ออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ ยอดเริ่มเดิน ใบใหม่เริ่มเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะแตกสั้นๆอย่างนี้ มันเป็นอาณัติสัญญาณให้เราทราบว่า เราสามารถที่จะบำรุง ต้นใบ รากกิ่งก้านสาขาให้เจริญเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลที่จะมาถึง วันนี้เราก็จะกล่าวถึงการบำรุงหรือเปลี่ยนต้นทุเรียนโทรมๆหลังจากที่มันออกหนาวมาแล้วนะครับ ให้ฟื้นคืนดังเดิม หรือเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิม นะครับ เราทำอย่างไรมาคุยกันตรงจุดนี้นะครับ เมื่อเราเจอ ใบอ่อนแทงออกมาแล้วครับ เราก็จะเริ่มบำรุงดิน บำรุงน้ำหัวใจสำคัญนะครับ ให้บำรุงที่น้ำก่อน นะครับ ในช่วง ที่เราพบเราเห็นรีบจัดการเดินน้ำทันที นะครับ เหตุผลก็คือ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญของการเจริญเติบโต น้ำเป็นส่วนประกอบของเซลล์พืชทุกๆเซลล์นะครับ และส่วนประกอบสำคัญในร่างกายคนและก็สัตว์ถึง 70% เพราะฉะนั้นหลังจากที่มันอดอาหารไม่รับอาหารไม่รับน้ำมาเป็นระยะเวลายาวนาน นะครับ ฟื้นขึ้นมารีบใส่น้ำให้มันเลย นะครับ ทีนี้ปกติแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยทุกๆ15 วัน เช่นวันที่ 1 วันที่ 15 นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เราก็ให้น้ำไปเรื่อยๆ การให้น้ำนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับ ความร้อนของอากาศ ความชื้นของอากาศ ตอนนี้ อากาศ เริ่มอบอุ่น ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้น ร้อนขึ้น ความชื้นหายไปน้อยลง เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงการให้น้ำให้สอดคล้องกัน นั่นก็คือ ใครที่เคยให้น้ำ30 นาทีก็ต้องเพิ่มเป็น 1 ชั่วโมง หากใครให้น้ำ1ครั้งอาจเพิ่มเป็น2ครั้ง นะครับพิจารณาเอาเองนะครับว่าพืชต้องการน้ำมากขึ้นเพราะต้นกำลังเจริญเติบโตอากาศร้อนนะครับแล้วก็ไอน้ำในอากาศเนี่ยมันหายไปเราต้องชดเชยเพื่อให้พืชเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้นะครับ มันก็กระหายน้ำมากเราก็อัดน้ำเข้าไป นะครับ ต่อไป เมื่อถึงกำหนดเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ย นะครับทุกวันที่1หรือวันที่15นะครับ ตามปฏิทินปฏิบัติงานของแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ย2ทางทั้งทางดินและก็ทางใบ นะครับ ทางดินนั้นยกตัวอย่างสวนผมนะครับท่านอาจจะไปปรับปรุงใช้นะครับหรือไปแก้ไขไปต่อเติมก็ได้นะครับเราก็จะให้ปุ๋ย2ทางหรือจะให้ทางเดียวก็ได้ทางใดทางหนึ่งหรือทั้งสองทางก็ได้นะครับถ้าให้ทางดินทำยังไงทางดินนี้เราจะต้องมีการฟื้นฟูรากปรับปรุงรากรากมีประสิทธิภาพในการหากินมากเท่าไหร่รากมีจำนวนมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ ทุเรียนของเรานั้นแตกกิ่งก้านสาขาแตกใบแตกยอดมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตทางใบทางยอดเป็นผลที่มาจากการแผ่หรือการเพิ่มจำนวนรากนะครับในพื้นดินนั่นเอง หัวใจสำคัญที่เราจะต้องใช้นะครับก็แบ่งดังนี้ 1. ปุ๋ยสูตร 15 0 0 หรือแคลเซียมไนเตรต ท่านจะละลายน้ำรด หรือจะหว่านก็ได้ก็แล้วแต่ สูตรตัวที่2ก็คือสูตรเสมอ เพื่อให้มีธาตุอาหารครบ 15 15 15 หรือ 18 18 18 แล้วแต่ท่านใช้2ตัวนะครับตัวหนึ่งนะครับก็คือสูตร 1500 นี้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะไปใช้ในการสร้างรากกระตุ้นการสร้างรากเพราะในนั้นมีธาตุแคลเซียมเป็นองค์ประกอบอยู่ อันที่2ก็คือ ปุ๋ยสูตรเสมอเพราะว่ามันมีธาตุอาหารครบนั่นเอง นะครับ อันนี้เรากล่าวถึงปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป ตัวที่ปรับปรุงฟื้นฟูดินปรับสภาพดินนั่นก็คือฮิวมิก นะครับมีทั้งแบบเกล็ดแบบผงท่านสามารถนำมาหว่านรอบๆต้นได้แล้วก็รดน้ำตาม นะครับตัวนี้มีความสำคัญในการปรับปรุงดินฟื้นฟูดินเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบนั้นเราก็จะใช้จุลธาตุ นะครับ ใช้จุลธาตุ หรือจะเสริมธาตุเดียวเช่นสังกะสีแมกนีเซียมเข้าไปด้วยก็ยิ่งดีและอีกการหนึ่งก็คือแคลเซียมโบรอน นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นธาตุรอง นะครับธาตุเสริม อีกตัวหนึ่งที่เราควรจะใส่เพื่อให้ธาตุอาหารครบ ฟื้นฟูต้นได้เร็วได้ไวนั่นก็คือ 2577 นะครับใส่ถังฉีดพ่นเข้าไป นะครับรวมทั้ง ใส่ไตรโคเดอร์มาหรือสารกันราอะไรลงไปด้วยก็ยิ่งดี อาโทนิกนี้ ถ้าจะใส่ทางดินก็ได้ใส่ทางรากก็ได้นะครับตัวนี้ใส่เพียงเล็กน้อยเป็นพวกฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนตัวนี้ ฮอร์โมนนั้นใช้น้อยเกิดคุณใช้มากเกิดโทษเพราะฉะนั้นอย่าเผลอใส่มากนะครับต้นทุเรียนกำลังอ่อนแอ นะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นะครับเมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราอาจจะเปลี่ยนแปลงจำนวนวันนะครับเราอาจจะเพิ่มทุก5วัน7วันนะครับก็แล้วแต่ความขยันของเรา นะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราฟื้นคืนชีพได้เร็ว หัวใจสำคัญก็คือเพิ่มน้ำ นะครับ เพิ่มน้ำหลังจากนี้แล้วเราจะทำแล้วประมาณ1เดือนเพื่อให้ต้นทุเรียนเรียกรากเรียกใบ นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามชมนะครับว่า เราก็จะเริ่มใช้ปุ๋ยตัวไหน ใช้ฮอร์โมนตัวไหนเพื่อเร่งรากกระชากใบติดตามตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ต้นฟื้นฟูแล้วอันนี้เป็น step ที่1ต่อไปจะเป็น step ที่2นะครับ